กรมการขนส่งทางราง ร่วมพิธีลงนามต่ออายุความร่วมมือไทยเยอรมัน อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างระบบทางรางของกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับการลงนามต่ออายุสัญญา ความร่วมมือระหว่างไทยเยอรมันนะครับท่านผู้ชม ก่อนรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผมไปกันครับ วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางราง เข้าร่วมพิธีลงนามความตกลงว่าด้วยการต่ออายุ แถลงการร่วมแสดงเจตจำนงว่าด้วยการพัฒนาความร่วมมือด้านรถไฟ ระหว่างกระทรวงคมนาคมของประเทศไทย และกระทรวงดิจิทัลและคมนาคมของประเทศเยอรมนี โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และดอกเตอร์แอนท์ วอล์ฟกัง ไรเชิล เอกอัครราชทูตของเยอรมนีประจำประเทศไทย ร่วมเป็นประธานพิธี พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงคมนาคม และหัวหน้าหน่วยงานด้านระบบรางในสังกัด เข้าร่วมพิธี ณ หอประชุมราชรถสโมสรของกระทรวงคมนาคม การลงนามในครั้งนี้สืบเนื่องจากความร่วมมือที่ทั้งสองประเทศได้ริเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าห้าเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและกระชับความร่วมมือด้านระบบราง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาการขนส่งทางรางและระบบขนส่งมวลชนในเมือง ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการต่ออายุความร่วมมือจำนวนสองครั้ง สำหรับความร่วมมือฉบับใหม่นี้จะมีผลต่อเนื่องโดยอัตโนมัติ เป็นระยะเวลาสองปี นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกหก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ความร่วมมือระหว่างไทยและเยอรมนี ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมหลายประการ อาทิ การจัดตั้งสมาคมระบบรางเยอรมันไทย เพื่อเป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนความรู้ การพัฒนาบุคลากร และการวิจัยต่างๆ การสร้างความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสองประเทศ รวมถึงการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์ด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้วยนะครับท่านผู้ชม รัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านระบบราง ซึ่งเป็นหนึ่งในรูปแบบการขนส่งที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ด้วยการนำเทคโนโลยีชั้นสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านระบบรางมาประยุกต์ใช้ เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยความร่วมมือกับประเทศเยอรมันนี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุตสาหกรรมระบบรางที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการวิจัย พัฒนา และผลิตเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพ ความปลอดภัยสูง และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างยั่งยืน และสอดคล้องกับเป้าหมายของประเทศไทย ในการพัฒนาระบบคมนาคมที่ทันสมัย โดยหลายโครงการรถไฟฟ้าหลายสายก็ได้ใช้เทคโนโลยีจากประเทศ เช่น รถไฟสายสีเขียว รถไฟสายสีน้ำเงิน และโครงการ แอร์พอร์ต เรลลิงก์ อีกทั้งยังได้มีการนำระบบรถไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือ เอ พี เอ็ม ในสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งล้วนเป็นเทคโนโลยีของเยอรมันนีนะครับท่านผู้ชม การลงนามในครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างทวิภาคีเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาระบบราง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนเป้าหมายรัฐบาลไทย ที่เน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมสร้างองค์ความรู้ด้านระบบราง เพิ่มจำนวนผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทย ผ่านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การฝึกอบรม และการวิจัยร่วมกัน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพให้บริการแก่ประชาชน และการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่อไปนะครับท่านผู้ชม กรมการขนส่งทางราง กรมราง ขนส่งสินค้าทางราง รถไฟนะครับท่านผู้ชม กระทรวงคมนาคมนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดและข่าวสารที่ดีสำหรับประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับการขนส่งทางราง พิธีลงนามสัญญาความร่วมมือไทยเยอรมนีนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆจากเยอรมนีหลายโครงการนะครับท่านผู้ชม ที่ประเทศไทยนำมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว สายสีน้ำเงิน และโครงการ Airport Link และระบบรถไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติในสนามบินสุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ